สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลองมาฟังความฝันของหลานบ่าวหน่องนะคะ ฝันของหลานบ่าวหน่องก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสิงมอเตอร์ไซค์นะคะ มาฟังกันสิคะว่า อะไรนะที่มันเป็นสิงมอเตอร์ไซค์อาการมันเป็นยังไงเนาะที่เป็นสิงมอเตอร์ไซค์นะคะ
มื้อคืน ฝันเห็นไหม มื้อคืนฝันเห็นน้าหน่องเพิ่นว่าสิ ก็เลยว่าฝันแบบใดว่าซั่น ฝันว่าน้าหน่องตายบ่ว่าซั่น บ่บ่บ่เพิ่นว่า บ่ฮอดตายดอกเพิ่นว่า แค่อัน เลือดท่วมโตซื่อๆเพิ่นว่าห่วย ก็เลยว่าเว้าอย่างนี้มาเว้าเป็นตาย้านแท้ว่าซั่น ก็เลยบอกว่าไอ้กะซั่นอัดคลิปให้บ่าวหน่องเนี่ยให้น้าหน่องเนี่ยติล่ะว่าซั่น เพิ่นว่าบ่บ่สิเว้าสู่น้าหน่องฟังแล้วก็ให้น้าหน่องไปเว้าเอาเองเพิ่นว่าจั่งซี้นะ แล้วนี่ก็เลยถามว่า อันฝันว่าแนวใดว่าซั่น อันมื้อคืนตอนนอนอยู่เพิ่นว่า ฝันเห็นน้าหน่องอัน ขับรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นว่า ขับรถมอเตอร์ไซค์อัน ชนเสาไฟฟ้าเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า อันขับรถคันใดชน ชนอยู่ไส เพิ่นก็ว่า อันขับรถคันใหญ่เพิ่นว่า ขับรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ แล้วก็ชนเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เป็นจั่งใดบัดนี้ ก็บ่เป็นจั่งใดแล้ว อัน รถก็พัง คนก็ แต่ว่าคนนั่นบ่เป็นหยังแฮงเพิ่นว่า คนน่ะหัวแตกเพิ่นว่า หัวแตกนี่เลือดอาบเต็มตัวเพิ่นว่า ตอนแรก เห็นว่าแต่มันสิบ่ยั้งเพิ่นว่า อันว่าแต่มันสิบ่รอดแล้วเพิ่นว่า พอบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า แล้วเราไปจั่งใดอีกบัดนี้ ตอนแรกนั่นชนเพิ่นว่าได้ยินแต่เสียง ก็เลยออกมาเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอมาเบิ่งแล้วก็เห็นแต่น้าหน่องกองออยอยู่เพิ่นว่า กองออยอยู่หม่องเสาไฟฟ้า อันขับรถมาก็เลยถาม เพิ่นก็เลยถามว่า มาจั่งใดล่ะ คือจั่งใดมาชนเสาไฟฟ้า เพิ่นถามน้าหน่องนั่นในฝัน น้าหน่องก็ว่า บ่ฮู้แล้วก็ขี่มาดีๆ มันก็สแลบมาชนว่าซั่น เพิ่นก็ว่า มีหยังหักบ่ แขนขาหักบ่ ก็เลยว่าบ่ แต่ว่าหัวแตกซื่อๆ ว่าซี้นะ เพิ่นว่าในฝันน่ะ หัวแตกซื่อๆ เลือดก็อาบเต็มโตเลยว่าซั่น ก็เลย เอาสิ เดี๋ยวสิเอิ้นรถโรงพยาบาลดอกเพิ่นว่า ถ้าก่อนคราวหนึ่งเพิ่นว่า อย่าเพิ่งอันนี้เด้อว่าซั่น เดี๋ยวสิเอิ้นรถโรงพยาบาลมาดอกว่าซั่น ก็เลยว่ามีฝันจังใดอีกว่าซั่นโอ้ยมีฝันแค่นี้ล่ะเพิ่นว่าฝันว่านะเพิ่นว่าน้าน้องอัน ขับรถชนเสาไฟฟ้า หัวแตกแล้วเลือดอาบเต็มตัวว่าซั่น ก็เลยว่า มันฝันดีอยู่เด้บ่าวน้องบอกเลยนะมันฝันดีอยู่บ่เพิ่นว่า ก็ฝันดีอยู่แล้วคันฝันเห็นเลือดเห็นหยังสิ บัดนี้ เพิ่นก็ถาม แล้วก็เพิ่นก็ว่า
ขอบคุณบ่าวหน่องแล้วก็ขอบคุณหลานบ่าวหน่องมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังความฝันของบ่าวหน่องก็คือขับมอเตอร์ไซค์ไปชนเสาไฟฟ้า แล้วก็ นอนคว่ำพลิกคว่ำอยู่ตรงกับเสาไฟฟ้าเลยนะคะ กองอยู่นะคะ แล้วก็ หลานก็เรียกรถพยาบาลนะคะ เรียกรถพยาบาลมานะคะแล้วก็ความฝันก็คงจะจบแค่นั้นเนาะเพราะว่าบ่าวหน่องก็แค่หัวแตกเนาะไม่เป็นอะไรมาก ในฝันเนี่ยก็จะมีเลขของ ในฝันคือไม่รู้หรอกนะว่าเลขเสาไฟฟ้าเลขอะไร แต่พอหลังจากที่ตื่นไปแล้วก็ไปดูว่าเสาไฟฟ้าก็จะมีเลข 045620979 นะที่เสาไฟฟ้า ส่วนทะเบียนรถของบ่าวหน่องก็คือ 7789 บ้านเลขที่ 93 อายุบ่าวหน่อง 42 ปี เราก็มาแปลความฝันว่า ปกติเนี่ยจักรยานมอเตอร์ไซค์จักรยานเนี่ยก็จะต้องเป็นจักรแล้วก็ล้อ2ล้อ แล้วก็วงกลมเป็นศูนย์แล้วก็ล้อซ้ายขวาจะเป็นเลข8เป็นปกติของมอเตอร์ไซค์จักรยานจะมีอยู่เลข4ตัวนี้นะคะ ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ แต่บางทีก็มาครบเลยนะคะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะเขาก็เลยจะเป็นอย่างเงี้ยเขาหมายความว่าสิงมอเตอร์ไซค์นะคะ สิงมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะเป็นพวกวลีเป็นสำนวนไทยนะคะ แล้วก็จะเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติก็คือวันนี้นะคะ วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีจะเป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ แล้วก็วันเนี้ยที่บอกว่า ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย เขาเรียกว่าสิงมอเตอร์ไซค์ไอ้ที่ไปชนนั่นนี่โน่นนะคะอ๋อเขาเรียกว่าไอ้สิงมอเตอร์ไซค์แต่ถ้าเป็นรถพวกใหญ่ๆพวกอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกว่าไอ้พวกสิงรถบรรทุกอะไรประมาณนั้นนะคะ อันเนี้ยแต่ฝันเนี้ยจะเกี่ยวกับสิงมอเตอร์ไซค์เพราะว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นเดือนสิงหาคมแล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่จดทะเบียน จดลิขสิทธิบัตรคันแรกเลยนะคะ ก็คือวันที่ 29 สิงหาคม 2428 นะคะ คศ 1885 เลขดังนะคะ เลข 85 เลข 28 เลข 29 เป็นเลขดังนะคะระวังเลยนะคะ ระวังเลขพวกนี้นะคะ 85 28 29 529 ระวังนะคะ แต่วันเนี้ยหวยลาวเอา 92 ไปออกแล้ว แล้วก็เอาคู่โต๊ด 29 ไปออกนะคะ เพราะว่าวันนี้หวยลาวออก 239 บนข้างล่าง 92 นะคะ แต่ก็ เท่าที่ดูประสบการณ์แล้วนะคะ หวยลาวก็จะเอา หวยไทยเนี่ยก็จะเอาหวยลาวไปออกนะคะ ก็ ยังใช้ได้อยู่นะคะ ยังใช้ได้อยู่เลขที่จะต้องใช้ก็คือ 529 นะคะ หรือไม่ก็ใครจะ852829 ก็ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ